คนเราทุกวันนี้หวังพึ่งพิงความสุขจากผู้อื่นอยู่เสมอ วันหนึ่งเมื่อไม่มีพวกเขาเหล่านั้น เราจึงมักจะรู้สึกขาดความสุข ขาดในสิ่งที่เราเคยมี จนกลายเป็นความทุกข์ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว ความทุกข์แท้จริงนั้น ไม่ได้เกิดจากการที่เราไม่มีใคร แต่ทุกข์เพราะเราไม่รู้จักสร้างความสุขด้วยตัวเราเองเลยต่างหาก เราเคยชินกับการเป็นผู้รับมากเกินไป ลองเปลี่ยนจากการรอเพื่อรับ เป็นการสร้างเพื่อให้ เราจะได้ไม่ต้องขนขวาย ไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องรอ เพราะความสุขของเรา เราสร้างมันเองได้เสมอ ได้ตลอดเวลา และเมื่อใดที่เรารู้สึกจนล้น จนอยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆนั้น ให้กับผู้อื่น นั่นแสดงว่าเราได้สัมผัสกับความสุขอันแท้จริง บนโลกใบนี้แล้ว คนเราทุกวันนี้หวังพึ่งพิงความสุขจากผู้อื่นอยู่เสมอ วันหนึ่งเมื่อไม่มีพวกเขาเหล่านั้น เราจึงมักจะรู้สึกขาดความสุข ขาดในสิ่งที่เราเคยมี จนกลายเป็นความทุกข์ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว ความทุกข์แท้จริงนั้น ไม่ได้เกิดจากการที่เราไม่มีใคร แต่ทุกข์เพราะเราไม่รู้จักสร้างความสุขด้วยตัวเราเองเลยต่างหาก เราเคยชินกับการเป็นผู้รับมากเกินไป ลองเปลี่ยนจากการรอเพื่อรับ เป็นการสร้างเพื่อให้ เราจะได้ไม่ต้องขนขวาย ไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องรอ เพราะความสุขของเรา เราสร้างมันเองได้เสมอ ได้ตลอดเวลา และเมื่อใดที่เรารู้สึกจนล้น จนอยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆนั้น ให้กับผู้อื่น นั่นแสดงว่าเราได้สัมผัสกับความสุขอันแท้จริง บนโลกใบนี้แล้ว